สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ ว่าจะเลิกทำ YouTube แล้วนะ มันหมดกำลังใจเลยทำแต่ละคลิป คนติดตามนั้นเกือบ สามพัน คน คนดู สองร้อย <laughs> ว่าจะเลิกทำอยู่แล้ว แหมมันก็อดใจไม่ไหวว่าคนมันเคยทำมา ก็เอาเข้าเรื่องดีกว่าครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาที่บ่ออีกแล้วครับ บ่อเดิมที่ผมเคยมาบ่อยๆวันนี้จะเป็นบ่อของพี่หมู ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้ออกหมายธรรมชาติครับ เวลาว่างก็ไม่ค่อยมี เพราะ มันเป็นแบบนี้ทุกปีครับ ถ้านัดที่ติดตามผมมาแรกๆนะทุกปีเลย พอใกล้ๆปลายปีพวกผมจะไม่ค่อยว่างทุกทีเลย พอใกล้จะสิ้นปีใกล้จะปีใหม่เนี่ยปีต้องทำงานหนักวันหยุดก็ไม่มีหยุดกับเขา นี่เกือบเดือนแล้วนะผมไม่ได้หยุดเลยทำงานมาตลอด มีวันนี้หยุดก็เลยเอามาบอกพี่หมูสักครึ่งวัน หมายธรรมชาติก็ยังไม่รู้เลยว่า ตรงไหนมันท่วมไม่ท่วมน้ำหรือมันเลิกท่วมแล้ว เดี๋ยวผมจะไปถามเรื่องตะกร้อตาข่ายด้วย เพราะผมเคยเห็นป้าคนหนึ่งเขาตกตะกร้อตาข่ายอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองถามแกดูว่าตกตะกร้อตาข่ายได้ไหม ถึงแล้วครับ จุด จ่ายตังค์ เดี๋ยวผมเปิดไมค์เข้าไปถามอย่างนี้แหละ นี่เลยร้านนี้เลยที่เราจะต้องจ่ายตังค์ รอสักครู่นะครับ คงจะได้ยินเสียงผมสนทนาอยู่หรอก นี่ดูตำแหน่งบอกมาเห็นว่าไม่รู้ ครับได้ตำแหน่งหมายแล้ว เดี๋ยวลงไปดู ข้างล่างกันดีกว่า นี่ครับตำแหน่งหมาย ห้องน้ำ อยู่ข้างๆนะซอยที่ขี่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละ ข้างๆข้างหน้าก็จะเป็นปากทางที่ผมเลี้ยวมา ปั๊บรถวิ่งผ่าน อ้าวมองไม่เห็นครับอ๋อยังมาไม่ถึงมีแต่เสียง นี่ครับ ที่ตรงนู้นน้ำมันท่วมอ่ะแล้วก็มีนานาตกอยู่เมื่อกี้ผมเข้าไปตรงนู้น แล้วจะไปตกนู่นเลยสุดท้ายนู่นไปไม่ได้ ผมกลัวรถติดหล่ม เมื่อกี้เกือบติดนะ แค่ถอยกลับรถนะมันเป็นทราย ตรงที่ผมถอยเมื่อกี้นะ เกือบจม เออเป็นดินกับทราย ดีเลยมันข้างหน้ารถขับเคลื่อนล้อหลัง นี่ครับตำแหน่งหมายแล้วผมก็จะเอาแถวใต้ต้นไม้นี่แหละ เอ๊ะหรือจะรถขี่เข้ามาข้างในดี เออเดี๋ยวรถเข้ามาข้างในดีกว่า ห้องน้ำห้องอาบน้ำ ห้องน้ำชักโครกตักลาด โอเคอยู่ใกล้ห้องน้ำก็โอเคแล้ว นี่แหละเดี๋ยวผมจะมาตกแถวนี้แหละ ยังไม่เคยมาเลยบอกพี่หมูเคยตกอยู่แต่ตรงซุ้มตรงซุ้ม ตรงนี้ไม่ใช่ซุ้มนะ ทีนี้เวลาถ่ายมันจะสวนกันแดดใต้น้ำจะมองไม่ค่อยเห็นจะลงหน้าดินคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะสปิวคันหนึ่งก่อนผมรอแม่บ้านมา เพราะผมอย่างที่บอกผมปลดตะข่ายไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวรอแม่บ้านมาปลดตะกร้อตะข่ายแล้วกัน สี่สิบโมงอ่ะ เมื่อกี้ผมถามเขาแล้วนะ ผมนานๆจะเจอทีนะบ่อตกปลาที่ให้ตก เบ็ดตะกร้อตะข่าย <laughs> นานๆเจอที ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยให้ตกกันไง มีที่เนี้ย โอเคเดี๋ยวผมย้ายรถเข้าไปข้างในดีกว่า จอดตรงนี้ เดี๋ยวรถจอดตรงนี้ ใกล้ๆหน่อยจะได้ขนของลงใกล้ๆผมไม่ได้เอาร่มมาด้วย ผมคิดว่าจะตกซุ้มตกในซุ้มเลยไม่เอาร่มมา ตามมาต่อครับ ตีลงไปแล้วคันหนึ่งเป็นตะกร้อเม็ดโฟม ตอนแรกว่าจะตกสปิว เปลี่ยนใจแล้วมันคาตะกร้อวิ่งอยู่ ขี้เกียจเปลี่ยน ก็ไปตกตะกร้อวิ่งไปเลยแล้วกัน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะลำยังไม่ผสมมีลำเก่าเมื่อเดือนที่แล้ว ที่ไปตก บ่อน้องเหมยมางวดสุดท้ายนั่นเนี่ย เหลืออยู่ก็เดี๋ยวจะใช้ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวค่อยผสมใหม่ มันก็เป็นเหยื่อ สูตรกินไฟลุกนั่นแหละ นี้ผมจะเกี่ยวไส้เดือนนะแต่ก็ เดือนหนึ่งลาไม่ขึ้นนะ ขึ้นแต่ขอบขอบมันไม่ขึ้นหรอกมันเป็นไอน้ำ อากาศมันเย็นวันนี้ ผมดูแล้วปลามันจะขึ้นใกล้ๆนะถ้าส่วนมาก ปลาตะเพียนขึ้นใกล้ๆเยอะมากเลย ถ้าสปิวก็น่าจะได้เรื่องอยู่เหมือนกัน นะฝั่งนู้นเขาตกชิงหลิวกันนะ นั่งตกชิงหลิวกันแทบที่ผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย นี่ผมจะเอาไส้เดือน โอ้ ไม่แน่ไม่แน่ เผื่อยี่สกนั่นไงพูดไม่ขาดคำ พูดไม่ขาดคำเลยเห็นไหมท่านผู้ชม นึกว่าจะแห้วเสียแล้ว ลำเก่านะอันนี้ลำหนึ่งเดือน ยังไม่รู้นะปลาอะไรเอายี่สกจริงๆด้วย สกล็อก เอานะเปิดมาแต้มแรกก็ป๊อกเปิ๊กก็ช่างมันเถอะ โอเค แต้มแรก นั่งบนแป๊บเดียว โยนไม่ได้ไกลหรอกนะคันนี้ก็ ใกล้ๆ ตกป๊อก ครึ่งโลได้ไหม ช่างก็ไม่ได้เอามา ซื้อมาตั้งนานแล้วแทบไม่ได้ใช้เลยที่ช่าง ครึ่งโลได้อยู่ อีสกป๊อกครับประมาณครึ่งโลใส่ครึ่งโลนะ ได้อยู่ครึ่งโล สกป๊อก ปั๊บ ขาด ปากอะขาด ตามกันต่อครับผม มาแล้วครับแต้มที่สองแต่ก็วิ่ง เฮ้ยเปลืองเหยื่อซะมั้ง ลูกปลานิล แล้วปั้นตะกร้อด้วยลูกใหญ่ด้วย ผมผสมลำใหม่ครับในนี้จะมองเห็นไหมนะ อันนี้จะเป็นลำขนมปังนะลำกับขนมปัง ผมจะใส่แบบนี้แหละทุกทุกงวดอะ ลำขนมปังแล้วก็กินไฟลุก หนึ่งขวดเลยวันนี้ การกิน หนึ่งขวดเลย จริงใส่ครึ่งขวดก็ได้นะเพราะผมผสมไม่ได้เอ้ยใส่ลำขนมปังไม่ได้เยอะอะไร ใส่ไปให้หมด แล้วก็วิ่งครับแหมเปิดไม่ทันแล้วกล้อง ตัวไม่ใหญ่อะ จะพอใช้ได้หรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย ดึงลอกร้องเลยนะโอ้โหปลาตะเพียน เพียนขาว ก็ไซส์ปลาเค็มได้นะ ก็ไม่เล็กเกินไปอ่ะ พอได้อยู่ ถึงลอกร้องเลย หามาต่อครับยังลำยังเหลือ เดี๋ยวคันนี้ค่อยเอาเก็บเดี๋ยวลำหมดกันเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตะกร้อตะไคร่เอาคันใหม่ลง เหยื่อก็หมด เออเก็บเก็บเอาก้อไข่ลง ดูงี้น่าจะแวะซื้อข้าวมาก่อนนะไม่ต้องรอแม่บ้านมาตั้งสี่โมงครึ่งหิวข้าวเป่ง กูรู้จักกับมึงไหมเนี่ยเออไอ้นี่เฮ้ยมึงนี่เลี้ยงเฝ้าบ้านไม่ได้หรอกเนี่ย กูเพิ่งจะเคยเห็นมึงครั้งแรกมึงก็มาเล่นกับกูซะแล้ว เลี้ยงเฝ้าบ้านมึงกูเล่นกระโจนไปฮะ ก็จะขายโยนไปเมื่อกี้นี่ ดึงอีกแล้ว <coughs> เปิดทิ้งเลยดีกว่าที่จะเดินไปเดินมา เดี๋ยวไหนไม่มีประโยชน์ค่อยตัดทิ้งเอา นี่ติดแน่นอน น่าจะซื้อที่ร้านมาด้วยนะเอาเบอร์เอาเก้าเซนมาเลย เกียดมานั่งคัดเจ็ดเซน ดูตัวดิ นี่เจ็ดเซนนะเนี่ย ยังเอาตะข่ายสี่เซนห้าเซนมาลงเลยดูนี่เนี่ย ใช้ได้ตัวเดียวตัวบนกับตัวล่างต้องทิ้งนะเนี่ย เนี่ย โอ้ยเดี๋ยว เอาตัวกลางตัวเดียวพอเดี๋ยวแดดเดียวตัวเล็กนี่ปล่อยไป ก็ตะข่ายนี่ผม ปั้นไปครั้งเดียวนะ ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อเพิ่มเนี่ยเอาแย่มา มันจะมาได้เอาตะกร้อตะข่ายนี่ละมั่ง ขอไซส์หน่อยสินะ ผมไม่เดินไปแล้วนะขี้เกียจเดินใช้ปลาเค็ม ไซส์เอาได้อยู่ ส่วนเมื่อกี้นี่มัน มันไซส์เล็กสองตัวนั่นผมไม่ได้ปลดนะมันมันหลุดออกไปเอง เล็กเกินมาติดได้ไงก็ไม่รู้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โยนไปตะกี้เองนะเนี่ย เออวันนี้ตื้อๆหน่อยเว้ย อ๋อสองตัว เอ้ยใส่ปลาเค็ม คงจะได้แต่สายแบบนี้แล้วมั้งเนี่ย นะผมไม่เดินให้ดูหรอกนะน่าจะเห็น <coughs> เดี๋ยวผมเอาตั้งใกล้ๆแล้วค่อยเดี๋ยวว่ามันก็ไม่ได้น่าดูอะไรหรอกสายปลาเค็ม สายบิ๊กๆค่อยเดินไปให้ดู เออรอดไปตัวใหญ่ อ่า ไป ไปเอาขึ้นเลยก็ได้งั้น เดี๋ยวจะยกขึ้นไม่ไหว <laughs> พูดหนักนะรอบนี้ เนี่ยจะรู้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่หรือหลายตัวจะดูความหนักมันนี่แหละ โอ้ยหามือเอ้ยหนักไม้ สามโมอย่างดี ใส่ปลาเค็มครับสองตัวเลย โอ้เบอร์เจ็ดไม่ได้เรื่องเลยวะทำไมมันได้แต่ตัวเล็กๆเนี่ย ใช้สามนิ้วสองตัวเลย เอาเดี๋ยว อยู่ใกล้ๆมีลุ้นกว่าเลยอ่ะขึ้นก่อนที่คันนี้ดึงนานแล้วก็ไข่ โอ้โห โอเคใส่ดีอยู่สองตัว ใส่เล็กตัวในตรงกลางอ่ะเดี๋ยวปล่อย หัวกระท้ายเนี่ยเอาเดี๋ยวปลดใส่ สวิงไปก่อน เดี๋ยวไปหล่นตรงนู้นอีก อยากจะตีเข้าไปในกอไม้เลยกลัวมันลากเข้าไปพัน ตัวใหญ่ ต้นไม้มันล้มอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ปล่อยไว้เงี้ย เปลี่ยน ก็เม็ดโฟมก่อน ตีใกล้ๆนะ ตียี่สกก็ตีใกล้ๆนะไม่ได้ตีไกลเลย เออเม็ดโฟมเกลี้ยงอีกแล้วตัวอะไรกินเม็ดโฟมหมด หมายตรงนี้นะ ต้นไม้ล้มทั้งต้นเลย ตกใกล้ๆได้ก็ กลัวมันจะดึงเข้าไปข้างใน แต่มันอยู่กันในนี้แน่ๆมันหลบกันอยู่ในนี้ เนี่ยล่มนะตรงนั้น ตรงนี้ก็ล่มตรงนี้อยู่ติดห้องน้ำเลยด้วย นี่ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วม เรามาดูเบ็ดกันต่อดีกว่า ถ้าทางตะกร้อตาข่ายจะ work เมื่อกี้โทรหาแม่บ้านแล้วแม่บ้านบอกว่าสามนิ้วขึ้นไปเอาไปเลยเดี๋ยวกูทำเองว่ะ บอกเอออย่างนั้นดีมีคนทำ คลิปนี้ยาวนะ เอาให้หายคิดถึงไปเลยผมมาคิดถึง นะนะอาจจะไม่ได้คิดถึงผมหรอกผมอาจจะคิดถึงนะนะเนี่ยผมวัดมาเลยวันดึงนั่น โอ้ติดไอ้นี่มาด้วย ปลา แก้มช้ำแหมเกือบลืม ไม่ได้ตกนาน แก้มช้ำกับปลานิล ครับปลานิลไซส์สี่นิ้วอ่ะมันก็ได้อยู่นะปลาทอดปลาอะไรนะ ปลาตากแดด แล้วก็ตะข่ายนี่ติดดีจริงๆไม่ได้พักกล้องเลย โยนปุ๊บดึงเลย ผมจะปล่อยไว้ก่อนนะพัก พักกล้องสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเนี่ยดึงแล้วมันนะ พักกล้องไปก่อนเดี๋ยวมันดึงไป เออดึงเข้าไป แหมเห็นมันมันเอาเลยดีกว่า โอ้โหนี้สามรอบนี้สามสหาย เออมันได้ไซส์ดีๆเนี่ยโอ้โหมันก็สามสี่นิ้วสามนิ้วสี่นิ้วไล่ๆกันไป นี่ครับ ก็ตะไคร่ แล้วนะที่ดูก็ไม่ต้องถามตรงนั้นว่าผมใส่ตะกั่วไม่ใส่ดูเอา เดี๋ยวหน้าปกผมก็จะขึ้นเอารูปนี้ขึ้นเลยดีกว่ามั้งหน้าปกอืมรูปนี้เลย ของขอ ไอ้ขอนั่นแหละเอาตะกร้อวิ่งออกแค่นั้นเอง ตามมันต่อครับ เดี๋ยวผมจะนั่งตกสปิวเล่นๆนะครับ นั่งตกสปิวเล่นๆรอ แม่บ้านมา อืมสิบโมงครึ่งนะยังไม่มาเลยยังไม่ได้อาบน้ำเลย ชั่วโมงครึ่งก็กลับแล้ว โอ้น้ำลึกมากเลยนะตรงเนี้ย กูไม่แดก แม่ไม่ให้กูแดก อยู่อยู่อยู่ มาดูตัวหน่อย โอ้โห โอ้ย เอาสามนิ้วเอาไปแม่บ้านบอกเอาสามนิ้ว เดี๋ยวแล้วก็เป็นโฟมนี่ต้องโยนใกล้ๆแล้ว โยนไกลคงจะ double ลึกเลย ใกล้ๆยังลึกเลย อ๋ออันนี้ก่อนขี้เกียจเดิน โอเคดีขึ้นมาหน่อย สี่นิ้ว ดีก็ปลดตะข่ายเจ็บมือไปหมด ตะข่ายก็ประมาณนี้แหละปลา เจ็ดเซนลงนั้น มีตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ดธรรมดานะ เบ็ดเป็นกล่อง เบอร์แปดเลย ใหญ่อยู่นะเบอร์แปดเนี่ย จริงต้องเบอร์ห้ากำลังดี อ้าว หน้าดินมีดึงแล้ว <laughs> ดึงทีเดียวเองอะไรวะ เดี๋ยวรอก่อนเปิดกล้องไว้รอก่อน หน้าดินดึงแล้วทีเดียว นี่สปิวก็ได้เรื่อยๆนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็กๆแต่ก็ดีกว่าปลดตะข่าย ตัวพอๆกัน เฮ้ย ดึงอีกทีสิ ดึงปี๊ดเดียวเอง แล้วก็เม็ดโฟม มีคนมาตกเรื่อยๆเลยนะ ข้างๆผมนี่ก็สองคนตกตะกร้อ เอ่อตะกร้อเม็ดโฟม เจ้าหนึ่งตกสองคันแล้วก็น่าจะเป็นสปิวคันหนึ่ง แถบนู้น แถบเดียวกับผมนี่แหละ นี่ครับผลสปิว เนี่ยไซส์นี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ มันเจ็ดตัว ไม่ได้เปิดกล้องนั่งตกเล่นๆเลย เจ็ดตัวไซส์ปลาเค็มตากทั้งตัวไม่ต้องผ่า นั่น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  ตัวเล็กเนี่ยต่อแบบนี้ อืมติดไอ้นี่อีกแล้ว ก็เซ็งเลย แล้วมันก็พาพันไปหมด น่าดูมันนี่ตัว คนมาตก นี่ หนึ่งสองคันนี่คันคนนี้คนแก่ ตกตะกร้อ หน้าดิน กี่โมงแล้ว สิบเอ็ดโมงนะแม่บ้านยังไม่โผล่เลยเดี๋ยวไม่ถึงชั่วโมงก็กลับแล้วเนี่ยมามาได้แป๊บเดียวก็กลับแล้วเนี่ย ลีลาเยอะ <coughs> ไปตัดผมก็จะเสร็จตัดคลิปก็จะเสร็จก็จะได้ลง วาย วันหยุด ครับปิดตัดคลิปไปก่อนก็ได้เอ๊ะหรือจะเอาข้อขึ้นมาให้ดูก่อนดีกว่า เผื่อมันติดคาเบ็ดอยู่แล้ว ที่มันดึงไปแล้วแหละมาอีกแล้วมึง ไม่มีอะไร ก็เปล่าๆ มันใช้เรื่องมาพันไหมเนี่ย อ๋อรู้แล้วมันหลุดเพราะอะไร ตัวเบ็ดขาด มันสมควรขาดแล้วเนี่ยดูตัวเบ็ด เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตะกร้อใหม่ อ่าเอ้ยตัวเบ็ดขาด ว่าแล้วมันดึงปุ๊ดแล้วเงียบไปเลยเสียดายไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนตะกร้อกันกว่าจะกินหน้าดินนานๆกินที อืมหัวนี่หยองเลย ตัดสักทีวันนี้ ยังไง ดึงลอกไม่ออกอ่ะ ปลาเล็กก็ดีดึงลอกไม่ออก นั่นไง ปลา ปลานิลใช้สี่นิ้ว เนี่ยพอโยนใกล้แล้วเป็นอย่างเงี้ย ปลาใหญ่กินไม่ทัน ปลานิลใช้สี่นิ้ว เออตรงนี้ล่มเดี๋ยวไว้ตรงกล้องเนี่ย โอ้ยดูตัว อุ้ยฝั่งโน้นเขาว่ามาตกทางครอบครัวเลยนี่ว่า ตัวเล็กครับกระปิ๋ว ฝั่งโน้นเขาครอบครัวมาตกเลย ลูกเมีย เดินไก่ก็ไม่กินเดินใกล้ก็ปลาเล็ก มาอีกแล้วว่ามึงอะ บ้านอยู่ไหน ครับตะกร้อเม็ดโฟม
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเบิร์ดพาหาปลา and Fishing ครับ วันนี้ก็ได้พอสมควรครับ เสียดายปลากระชังขาด ตอนนี้ก็มีน้าๆเขามาตกข้างๆแล้วเจ้าประจำผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนครับ และคลิปหน้าผมจะไปไหนคอยติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม